ก่อนอื่นต้องทำความสะอาดแล้วก็จัดการบ้านหลังนี้ด่วนๆเอานกที่ตายแล้วออกไปด้วย แล้วก็เปิดกล้วยที่หลังคา อย่าแหยงอะ โอ้ไอเดีย ในกระเป๋าเป้ของฉันมีดินสอและก็ปากกามาร์กเกอร์มากมายพอที่จะระบายสีได้ ใช่แล้วเยี่ยมไปเลย ฉันชอบกำแพงที่มีสีเหลืองมากกว่าสุดยอด ส่วนหลังคาฉันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ยังไม่หมดนะ จากนี้เราสามารถ สร้างกรอบหน้าต่างสวยๆได้จากดินสอของฉันด้วย น่ารักจัง และจากนั้นกระดาษเปล่าเราจะมาระบายสีกัน คอยดูนะว่าฉันจะทำอะไร แบบนี้เราสามารถเล่นที่สนามหญ้าหน้าบ้านได้ มันทั้งเก๋และก็สนุกด้วย นิโคลกำลังสนุกกับบ้านใหม่ของเธองั้นเหรอ สวัสดีฟีบี้ ที่นี่เจ๋งมาก โอ้ฉันลืมเรื่องต้นไม้ไปเลยมันต้องได้รับการดูแลด่วนๆ ฉันต้องรดต้นไม้ รดน้ำลงไป มันโตแล้วเย้ วิเศษมากมีกลิ่นหอมจัง อะไรอะ ทำไมนิโคลมีบ้านที่ดีกว่าฉัน ฉันต้องตกแต่งให้ด่วนที่สุดเลยเร็วเข้าฉันรออยู่ โอ้มากันแล้ว
Oh, really?
มาเร็วทันใจมาก สวัสดีครับคุณหนูต้องการอะไรครับ รีบจัดการบ้านให้ฉันให้เร็วที่สุดเลย สักครู่ครับผม คุณหนูถูกใจสีชมพูไหม ไม่ เอาสีทองดีกว่า บ้านของฉันต้องเปล่งประกายแวววาวเหมือนทองของฉัน โอ้อะไรกันเนี่ย นี่มันคือทองของฉันนะสำหรับบ้าน เข้าใจแล้วครับจะลงมือเดี๋ยวนี้ ก่อนอื่นเราจะละลายทองคำด้วยเครื่องพ่นไฟ ไปกันเลย เรียบร้อยจากนั้น
Okay.
ก็เอามาราดใส่บ้าน เป็นยังไงครับผม
Cool.
ก็ไม่เลว และตอนนี้ตกแต่งกำแพงด้วยทองคำด้วยนะ ได้เลยครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างครับ เก่งมากไหมนายทำได้ดี โอ้เดี๋ยวก่อนนะครับ เอาสีไหนดี เลือกได้วิเศษมาก งั้นพรมล่ะครับเอาไหน เยี่ยม แล้วก็ต้นไม้ แน่นอนเอาต้นไม้เงิน ได้เลยครับ รอสักครู่ใกล้จะเสร็จแล้ว กลิ่นหอมเงิน นี่มันเลิศหรูมาก และนี่คือรางวัลของนาย รับไปสิ ขอบคุณครับคุณหนู ดูเหมือนทุกอย่างจะถูกใจ ในที่สุดบ้านของฉันก็เรียบร้อยแล้ว ช่างงดงามเหลือเกิน ไม่เหมือนคนแถวๆนี้ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ไอ้ ห้ามเข้ามาในอาณาเขตของฉันนะ เข้าใจไหม เอาแบบนั้นใช่ไหม งั้นก็ได้ ส่วนตอนนี้ต้องตกแต่งภายในด่วนๆเลย เริ่มจากตรงไหนดีอะ ขอคิดสักแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ รู้แล้ว เธอคิดจะทำอะไรนะ หวัดดีสาวน้อย พี่ขอห่อไอศครีมนะ ว้าว อร่อยจังขอบคุณ หวังว่าคุณย่าคงไม่ว่า ถ้าฉันจะขอยืมกระจกไป คุณย่าหลับอยู่ งั้นก็ฝันดีนะคะ โอ้ ฉันต้องการป้ายบอกทางนี่ด้วย แล้วก็ขวดโค้กเปล่าๆเหมือนกัน เยี่ยม ฉันมีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว เริ่มแรก ฉันทำโต๊ะเก๋ๆให้ตุ๊กตาหมีของฉัน สุดยอดไปเลย เอามาวางไว้ที่มุมนี้ แล้วก็มารู้จักกับเพื่อนของฉันเจ้าหมี หวัดดี นี่คือบ้านใหม่ของเรา และต่อไป ถุงเท้ามันเหมือนของฉันไม่มีประโยชน์เลย แต่รู้อะไรไหม พอเอาถุงเท้าสีรุ้งมารวมกัน มันจะกลายเป็นพรมแสนสวยได้ สวยจัง และก็สบายด้วย โอ้ต่อไปเรามีไม้ไอติม ฉันสามารถใช้มันเป็นชั้นวางติดผนังน่ารักน่ารักได้ สำหรับวางนกกระดาษและก็ต้นไม้ อ๋อดูเหมือนว่ากำแพงตรงนี้จะสกปรกอะ ฉันต้องรีบปิดมันด้วยแผ่นโพสต์อิท ที่มีสีสันสดใส เพิ่มความเก๋อีกระดับหนึ่ง สุดยอด ตอนนี้เหลือแค่หาที่วางสำหรับกระจก ดีจัง แต่ว่าฉันไม่มีโต๊ะเครื่องแป้ง แต่ว่าฉันมีเทปสีเหลืองสุดโปรดอยู่นะ ฉันจะแปะมันให้เหมือนว่าเรามีโต๊ะ ฉันคืออัจฉริยะ ฮะและฉันจะวาดมงกุฎให้ตัวเองด้วย สวยงามเพื่อให้ทุกคนรู้ว่านี่คือบ้านของเจ้าหญิงตัวน้อย อะไรอ่ะ เฮ้ยหนวดมาจากไหนเนี่ย
Hey!
ฮะ เจ้าหญิงนั่นเหรอ น่าขำจริงๆ นี่ร็อกซี่อย่ามายุ่งกับฉันนะ ออกไปเลย ถึงเวลาที่ฉันต้องตกแต่งภายในบ้านใหม่ของฉันแล้ว เริ่มแรกเราจะปูพรมขนนุ่มๆ เพื่อให้ฉันได้พักผ่อนอย่างสบายๆ ต่อไป ฉันจะติดผ้าม่านสีทองสุดเก๋ สวยงาม และก็มีตัวอักษร เพื่อทุกคนได้รู้ว่าใครรวยที่สุดในย่านนี้ เพราะฉันน่ะรวยรวย เป็นไงล่ะ จากนั้นก็มีตู้สำรองของปังๆ อย่างรองเท้าคู่โปรด กระเป๋าเก๋ๆ และก็มงกุฎด้วยนะ สุดยอด และต่อไปที่ผนัง ฉันจะติดรูปถ่ายของเรากับเจ้าชาย และก็ตัวฉันกับบัลลังก์ของฉัน และแน่นอนฉันจะไม่ลืมกระจกที่มีโต๊ะทองคำ สำหรับวางเครื่องสำอางด้วยนะ มันน่ารักมาก และชิ้นสุดท้ายทำให้ห้องนี้สมบูรณ์แบบ ทีนี้ฉันก็สามารถนั่งชื่นชมมันได้แล้วล่ะ เก้าอี้นุ่มๆ ไว้นั่งแต่งหน้า ได้เวลาเติมหน้ากันสักหน่อย ฉันนี่สวยจริงๆ ใครกันนะสวยที่สุดในกระจก ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ไปอวดเพื่อนบ้าน ฉันปังมากๆเลย อะไรอ่ะ
Oh my god.
อ๋อล็อกซี่อวดเมคอัพใหม่อีกแล้วอ่ะ เธอสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ อยากรู้จังว่านิโคลทำอะไรอยู่หน้าบ้านของเธอนะ ดูเหมือนเธอจะดื่มชาอยู่ ฮะ ฉันก็จะดื่มชาเหมือนกัน สวัสดี ฉันอยากจัดปาร์ตี้นะ เข้าใจแล้วครับคุณหนู มีลำโพงตัวใหญ่ๆเพื่อเปิดเพลงดังๆ แล้วก็ดิสโก้บอลสำหรับเต้นรำ มีไฟเก๋ๆ แล้วก็บูธดีเจ ยูฮูมาปาร์ตี้กันเลย ทำงานได้ดีมาก นี่คือค่าจัดปาร์ตี้ โอ้ บริตนี่ ไงจ๊ะเพื่อนสาว มาสนุกในงานปาร์ตี้ของฉันกันเถอะ อะไรกันเนี่ย เพลงดังกันไปแล้วนะ ฮัลโหลค่ะคุณรปภเพื่อนบ้านของฉันจัดปาร์ตี้เสียงดังมาก เกิดอะไรขึ้น เพลงของล็อกซี่ดังเกินไปค่ะ เข้าใจแล้วเดี๋ยวแก้ไขปัญหาให้เดี๋ยวนี้ หยุดทำเสียงดังได้ เราจับตาดูอยู่นะ
Oh my god.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเอง เกิดอะไรขึ้นคะ คุณกำลังรบกวนเพื่อนบ้านหยุดปาร์ตี้ซะ แล้วถ้าเราจ่ายเงินล่ะ ไม่มีปัญหาครับคุณหนู เชิญปาร์ตี้ต่อได้เลย โอ้โทษทีฉันต้องไปแล้วนะ นี่ ปาร์ตี้ให้สุดเหวี่ยงไปเลย มาจุดพลุกันไหม เย้เจ๋งจังยูฮูงานนี้มันมากๆ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่นะ อย่าเพิ่งไป ปาร์ตี้ยังไม่จบ เดี๋ยวเราจะดับไฟเดี๋ยวนี้ ทำยังไงดี ช่วยด้วย โอ้พระเจ้าไม่ต้องกลัวนะร็อกซี่ ฉันมีถังดับเพลิง ฮ่า
Gross!
เฮ้ยสำเร็จแล้ว แม่จ๋าอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับบ้านใหม่ของฉันฮะ นิโคลขอฉันอยู่กับเธอได้ไหมอะ แน่นอนได้สิ ฮะเธออยากดื่มชาไหมล่ะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนะ กินให้อร่อยเลย ขอฉันเป็นคนแรกนะ เอาสิ โอ้ เธอคือตัวอะไรเนี่ย ว้าวนางฟ้าวิเศษ ฮะเจ๋งไปเลย โอเค งั้นค่อยเปิดที่หลังนะ เดี๋ยวเธอจะบินหนีไป บริตนี่ตาเธอ ได้เลย ว้าว ฉันได้บ้านขนมปังขิง สวยจังเลยอะทุกคนดูนี่สิ มันทำมาจากคุกกี้แล้วก็ลูกกวาดสุดโปรดของฉัน อ้าม เฮ้ย จูลี่ นี่หยุดแกล้งสักทีได้ไหมโอ้ยก็ได้ เจ็บนะ กลิ่นหอมจังเลย บ้านขนมปังขิงทั้งหวานและก็อร่อยมากๆ วิเศษ แล้วอะไรอยู่ตู้เซฟของเธอละเจน ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะ มาเปิดกันเถอะ อีฉันได้อาหารแมวอะ ให้ตาย ฮะ ตลกชะมัดเลย มีคนโชคไม่ดี เห็นด้วย ฉันไม่เคยกินอาหารแมวมาก่อน แต่มีบางอย่างบอกฉันมันไม่อร่อย อีน่าขยะแขยง ฮะยายขี้แพ้ ไม่นะเจนเธอต้องกินให้หมด ไม่มีใครปล่อยฉันออกไปเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้โห ว้าว ฉันเป็นอิสระแล้วได้เวลาลงโทษจูลี่ เด็กไม่ดีต้องโดนแบบนี้ ไปกันเลย ให้ตายเถอะ นี่มันแย่ที่สุดเลยอะ อย่าแหยง ฮะ ดูสภาพของเธอสิ นางฟ้าเธอควรอยู่ข้างฉันนะ มานี่เลย ฉันจะจับเธอ โอ้แม่จ๋า อย่านะ อย่าจับฉัน ฉันจะหลบอยู่ในนี้ก่อน สงสารนางฟ้าจัง ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ทำร้ายเธอ บิน จงบินออกไป แล้วเจอกันใหม่นะ ลาก่อน ฉันยังไม่เอาคืนเลยนะ จำจี้มะเขือปอแปะ แล้วฉันก็ชนะ หมายความว่าฉันจะเปิดตู้เซฟเป็นคนแรก
What?
มาดูกัน แทน ว้าว สวยจังเลย ฉันได้แซนด์วิชแสนอร่อย กลิ่นหอมมากๆ อ้าม นี่มันอร่อยมากๆเลย บริตนี่ขอฉันลองได้ไหม
Can you please?
นะ
Oh no!
ไม่ ฉันไม่ให้ ให้ตายเถอะ โอ้ ฉันจะหงุดหงิดทำไม ฉันมีตู้เซฟของตัวเองเหมือนกัน มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้ ไม่นะ ฉันได้ปลาเหม็นๆน่ะ แยะ หายใจเข้าทีหนึ่งฉันอยากจะอ้วก ต้องกั้นหายใจและกินมันให้เร็วที่สุด อี นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย มันคืออาหารที่แย่มาก ฉันรู้สึกแย่ที่ต้องกลืนมันลงไป ฉันโชคไม่ดีเลย ไม่เหมือนบริตนี่ ฮะ ตลกเป็นบ้า ปลาเทียบกับแซนด์วิชของฉันไม่ได้หรอก เป็นไงล่ะ เห็นด้วย แต่ว่าฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยม นี่บริตนี่
What?
อะไร ดูตรงนั้นสิ ไหน ติดกับจนได้ เอ๊ะ อย่าแย้งออกไป อยากเห็นฉันทำอะไรเจ๋งๆกับปลาไหมล่ะ ใส่มันลงไปในแซนด์วิชของบริตนี่ ลองคิดดูสิว่าเธอจะเป็นยังไงเมื่อได้กิน ไม่เห็นมีอะไรเลยหลอกกันอีกแล้วใช่ไหม ฉันอยากกินแซนด์วิชมากกว่า โอ้ยอะไรกันเนี่ย แย่เหม็นชะมัดเลย ปลาบ้า ฮะ แกล้งสำเร็จแล้วตลกจังเลย ตลกตายล่ะ ใครจะกินต่อตอนนี้ มาดูกัน ว้าว ฉันได้เบบี้โยดา ฉันฝันถึงมันมาตลอดอะมันน่ารักมากๆเลย เจ๋งจัง โอ้แม่จ๋าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันขยับได้อะน่ากลัว หาเป้าหมาย ตรวจพบเป้าหมาย โอ้ไม่นะแซนด์วิชของฉัน ให้ตายเถอะโยดา หาเป้าหมาย การหาสิ้นสุดลง เฮ้ยรอดแล้ว โอ้ไอเดีย สาวๆ ดูนี่สิ นี่โยดาชอบปลาไหม ว้าว มันย่างจนสุกเลย ขอบคุณนะ ตอนนี้ปลาดูน่ากินกว่าเดิมเยอะ อร่อยจัง ตรวจพบเป้าหมาย เจอเป้าหมายแล้ว โอ้ไม่นะจูลี่ระวัง อะไร โอ้แม่จ๋าเธอทำลายมันนะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว เย้ ฉันจะได้เริ่มก่อนมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ข้างในตู้เซฟ ว้าว ฉันได้พิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่กลิ่นหอมมากๆเลย ฉันอดใจไม่ไหวแล้วที่จะลอง เราก็ด้วย นี่มันคือพิซซ่าของฉันนะ ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ งั้นมาสู้กันเลยเธอเอาชนะฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน โอ้ไม่นะส้อมของฉัน ยอมแพ้ซะเธอแพ้แล้ว แต่ฉันจะไม่กินพิซซ่าด้วยส้อม ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า การกินด้วยมือทั้งสะดวกและก็สนุกกว่าเยอะ อร่อยจังเลยวิเศษสุดๆ เจ๋งจัง ตาเธอแล้วเจน ได้เลย โอ้ไม่เอาแบบนี้ มันคือบลูชีสเหม็นๆ ทำไมถึงเหม็นขนาดนี้แย่โอ้ยรสชาติแย่กว่าที่เห็นซะอีกอะฝันร้ายชัดๆเลย ฉันกินไม่ได้ ฉันขอยอมแพ้ ตอนนี้ตาเธอและจูลี่ เย้ โอ้ ในตู้ฉันมียาวิเศษอะไรสักอย่างอะแปลกจัง
What?
ฉันคิดว่าต้องลองดู กลิ่นก็แปลกๆเหมือนกัน มันไม่เป็นอันตรายเหรอ ฉันดื่มหมดแล้วล่ะ แปลกจังไม่รู้สึกอะไรเลยนะ มันได้ผลจริงๆเหรอ มีรูปหนูอยู่ด้วย โอ้อะช่วยฉันด้วย ฉันกำลังตัวหดเล็กลง โอ้ไม่นะ จูลี่เธอโอเคไหม แม่จ๋าเธอกลายเป็นหนูไปแล้ว โอ้ น่ารักจังเลย ฮะฮะฉันกลัวหนูอ่ะ ฉันไม่ชอบ บริตนี่กลัวอะไรขนาดนั้น โอ้ ฉันรู้ว่าเธอชอบชีส หนูทุกตัวชอบชีสกันทั้งนั้น กินเลยเจ้าตัวน้อย เป็นความคิดที่เจ๋งมาก ตอนนี้ฉันไม่จำเป็นต้องกินชีสแล้ว หนูจัดการให้หมดทุกอย่าง ฉันฉลาดสุดๆ เสียดายฉันยังหิวอยู่เลย โอ้ใช่แล้ว นี่บริตนี่อยากลองจับไหม อะไรอ่ะฉันกลัวหนูอ่ะแม่จ๋า ฮะสำเร็จ ตอนนี้พิซซ่าเป็นของฉันเก่งมากจูลี่ เธอช่วยฉันได้จริงๆ ว้าว อร่อยจังเลย ฉันมีความสุขที่สุด ขอฉันเริ่มได้ไหม เอาสิ หวังว่าฉันจะโชคดี ว้าว มันคือไอศครีมรสสตรอเบอรี่ เจ๋งไปเลย ว้าว ต้องลองด่วนๆ กลิ่นก็หอม รสชาติก็วิเศษเหลือเกิน อร่อย เจ๋งอะเธอโชคดีมาก ได้ฉันคนต่อไป หวังว่าฉันจะโชคดีเหมือนเจน อะไรอะไม่ใช่แบบนี้สิ ฉันได้พริกสุดเผ็ด น่าสงสาร เธอทำได้ฉันเชื่อในตัวเธอนะ ฉันทำได้ ไม่ ฉันทำไม่ได้อะโอเค ต้องรีบจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
Oh no!
โอ้ยสาวๆคอของฉันกำลังไหม้อะพริกมันเผ็ดจนเกินจะรับไหว ฝันร้ายชัดๆ เฮ้ยข้อยังชั่วที่มันหมดแล้ว โอ้ไม่นะ ดูเหมือนมันเพิ่งเริ่มต้น ช่วยด้วย โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าพอไฟทำให้ไอศครีมของฉันละลายหมดเลย แต่หวังว่ามันจะช่วยจูลี่ได้นะ ต้องลอง โอ้ไม่นะหน้าฉัน เต็มไปด้วยไอศครีม แต่ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือฉันรอดแล้ว ขอบคุณนะเจนมากอดกัน ไม่ อย่าดีกว่า เอาทิชชู่ไปเช็ดก่อนนะ ขอบคุณ ฮะ ดูสภาพของฉันสิ ตลกจัง ตอนนี้ถึงตาเธอแล้วบริตนี่ อยากรู้จังว่าฉันได้อะไรนะ อ๋อ อะไรกันเนี่ย มันคือประตูมิติละ เราถูกดูดเข้าไปแล้วสาวๆอยู่ไหนกัน ว้าว เรากลับมาแล้ว ฮะ ตลกจัง อุ๊ย ดูเหมือนว่านั่นเป็นตู้เซฟของฉัน ลาก่อนนะทุกคน นี่จะไปไหน คิดว่าจะรอดเหรอ กลับมานะ